เบิ่งฮะ เบิ่งฮะ เบิ่งอยู่ซะ แนมกล้องเบิ่งแน่ อ๋อ ใส่ชุดแบบ โอ้ ใส่ชุดแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนเบิดสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ กับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้พี่น้องเนาะ บ่าวจันอยู่ที่บ้านนาพุงพี่น้องเนาะ บ้านหลงพุงพี่น้องเอ้ย เมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะ ถือว่าบ่าวจันกะกำลังสิเข้าไปหาน้องสายไหมเพิ่นพี่น้องเอ้ย พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวจันเนาะ ให้บ่าวจันนี่ซื้ออุปกรณ์การเรียนนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวจันก็ซื้อเป็นถุงแล้วก็ชุดนักเรียนเนาะ แล้วก็สมุดการวาดแต้มรูปนี่แหละพี่น้องเนาะ หินสอ สอสีเนาะ ไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เพราะว่าก็เห็นหลายช่องแล้วเนาะ ซื้อหลายอย่างหลายแนวไปให้เพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวจันก็ได้ถือโอกาสนี้ซื้อเป็นอุปกรณ์การเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ຊຸກຍູ້น้องน้อยเพิ่นเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นได้ฮ่ำได้เฮียนพี่น้องเอ้ย สำหรับตัวน้องสายไหมเองนี่เพิ่นก็เป็นเด็กที่ว่าขาดแม่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับพ่อสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะ บางมื้อก็ไปก็บ่พบบ่พ้อผู้เป็นพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อนี่ต้องไปเฮ็ดเวียกตลอดเวลาเนาะ ไปทุกมื้อพี่น้องเอ้ย เพื่อมาซื้ออยู่ในกินเลี้ยงลูกนี่แหละเนาะ เลี้ยงลูกลำพังเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย เป็นพ่อฮ้างก็ว่าได้เนาะ อ่ะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่เว้าหลาย ยายกันห่าง ไปเบิ่งไปชมกันเลยว่าน้องสายไหมนี่สิอยู่เฮือนอยู่ซานหรือบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ไป พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย กะโอเค พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวจันกะมาฮอดเฮือนของเพิ่นแล้ว สบายดีน้องสายไหม ป้า เฮ็ดหยังมานี่ บ่ ไปทับไปคอดถ่านมาบ่นี่นะ อ๋อ เอาให้พ่อไปใช้ซะมื้อนี้
บ่อยู่
พ่อบ่อยู่ซ้ำ ฮู้บ่ว่าอ้ายเอาหยังมาให้มื้อนี้ ฮะ โอ้ มีหยังเบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ <laughs> โอ้ ใส่ได้บ่ ใส่เบิ่งอยู่ฮะ เดี๋ยวเอาอ้ายวางก่อน อ้ายวางก่อน โอเค เออ โอเค เดี๋ยวอ้ายติดระเบิดแน่ อ้ายติดระเบิดก่อน ระวังมันแตกใส่หัวเด้อ ระเบิดเด้อ <laughs> โอเค
ฮ่า ฮ่าแหละ ฮ่าแหละ มาเมื่อย เมื่อย มาหาเมื่อย
บ่ เมื่อยบ่ เจ้าคิดว่าบ่เตียงมาบ่ จักอยู่บ่อ้ายชื่อหยัง บ่ฮู้บ่ บ่ฮู้ อ้ายมากับบ่เตียงเลยก็บ่ฮู้
บ่ใช่บ่เตียง
บ่เตียงบ่ได้มามื้อนี้ บ่เตียงบ่มาก็อ้ายมาคนเดียวนี่แหละ เดี๋ยวคุยกับอ้ายเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ เอาจกมามึงอยู่ มีหยังแน่ นี่อ้ายซื้อเกิบมาให้ อันนี้ถุง มักอยู่บ่มักอยู่บ่งามบ่
นะ น้ำ
งาม <laughs> อันนี้ถุงยางเอาไว้ก่อน อันนี้ขนม
ขนม
นี่ขนมยังเบิ่งอยู่ฮะ นี่ มีแต่ขนมเนี่ยสุดแซ่บ จกไหมจกมาเบิดเลยเอามาเบิดโลดเนาะ อันนี้เอาไว้แต้มฮูก บ่ นี่แต้มเป็นบ่
จำเป็น
ย้อมสีให้ไอ้เบิ่งให้ได้ไปเด้อ
เลย เอออย่างนี้
นี่ตัวยังน่ะ นี่เด้อันนี้สีเนาะ เด้อสี จะมักสีหยังก็วาดเลย
ชอบสีเขียว
เอ๊ะมักสีเขียว <laughs>
บึ้ม ขนม
ขนม เอาไว้ก่อนขนมนี่เด้หลายอยู่ไอ้ซื้อมาให้เด้อ <laughs> ใส่หมูนะอยู่พุ่นบ่มาดิมาพี่
น้ำพี่พึ่ง
บ่ อันนี้ปึ้มกอไก่
ไม่ใช่ไก่
นี่กอไก่
ใช่ไก่
<laughs>
คุณน้อย คุณน้อย
ลงไปนั่งพุ่นละสบายดีก่อนไหมสบายดี มาพี่โอ้ยจะเป็นครูฮูเพิ่นพี่น้องเลย3คนมาแต่ละเทื่อก็เห็นกูเทื่อ <laughs> อ่านเป็นอยู่บ่นี่ กินข้าวแล้วมื้อนี้
กินละ
กินแล้วกินกับหยัง
กินละ
นี่อ้ายซื้อนี่มาให้
ไอ้ยังอันนี้
เสื้อชุดนักเรียน
เสือเฮียน
แก้รถเสื้อเจ้าเอาลงเสื้อตัวนี้ให้อ้ายเบิ่ง แก้เบิ่งตัวนี้งามบ่ว่าบ่แก้ก็ได้สวมเลยก็ได้เนาะ
ชอสียัง
สวยใหญ่บ่ งามบ่
น้ำ
<laughs>
มัน
มีหลายสีได้หั่นน่ะ แล้วแต้มแล้ววาดให้เบิ่งนี่เด้อ
มีลาย เลย
โอเค
มีลายสี
อันนี้สวมให้อ้ายเบิ่งก่อน พอดีบ่เนาะน้องสายไหม เบิ่งก่อนเด้อโอเคอ่ะ สวมเลย ว้ามุมเมาพี่น้อง <laughs> ไปขวดทานบ่ไปดิ้นมาได้ใส่นี่
เรามาจะเป็น
สวมเลยสวมเลย พ่อกับบ่อยู่คือเก่าพี่น้องเลย ใส่เป็นอยู่บ่เบิ่งอ้ายใส่ให้ สวมลงรถนี่ สวมลงเลย โอเค แล้วอาบน้ำก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
อันนี้ให้ไทยให้เพิ่นเบิ่งก่อน เดี๋ยวใส่กัน ปั๊บ เบิ่ง โอ้ผมกันยาว
เนี่ยละ
งามบ่ เบิ่งฮะ เดี๋ยวอ้ายสิ เปลี่ยนหมากระเบิดใหม่ก่อน โอเค พอดีเลย โอ้ยเบิ่งมัดก่อน นี่ มักอยู่บ่มักบ่
ไก่
นี่งามเสยบัดนี้ เอาเกิบใส่เกิบก่อน นี่คือเกิบ ซื้อมาให้คู่หนึ่ง พอดีบ่เกิบ
ทะเล
โอ้ยคือจักแท้นี่ พอดีเลย <laughs> โต เบิ่งฮะเบิ่งฮะ เบิ่งอยู่ซะ เนมกล้องเบิ่งแน่ ใส่ชุดแบบนี้
มาส่งโต
<laughs> โอ้ใส่ชุดแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเค เอาบ่แก้ก็อยากนุ่งได้เนาะ เวลา นางซื้อหยังเจ้าน่ะ
เสือพึ่ง
ซื้อน้องพึ่ง หมอน้อยเด้ เวลาซื้อจังไดเจ้า
ชื่อนุ่ม
ฮะซื้อหยังนะ
ชื่อนุ่ย
ซื้อนุยโอ้หมู่กันบ่มาดินน้ำกันโอ้พี่น้องเลย
เฮาหาม
อันนี้ก็เป็นของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อมาให้เด้อ อยู่ทางเพิ่นก็อยู่ผู้ทางประเทศไทยผู้นี่ขนมปันกินเด้อ
อันยังอะไร
ขนม
ขนม ขนมผสมเชียว
ขนมหมกส้มเสี้ยว <laughs> แกกินละ ปันอันหมูกินนะเนาะ แกกินเยอะฮะขนมมันเป็นไปได้เพิ่งบ่เบื่อบ่
น้ำบ้าน
น้องสายไหมมักตัวใด มักขนม
แล้วตรงนี้
สีส้มนี้ แกมันแกกิน แกได้บ่ ได้ไอ้แกให้มา โอ้ย <laughs> พ่อบ่อยู่พ่อไปไส บ่ พ่อเจ้าไปไสพ่อเจ้า
แต่เฮ็ดยา
ไปเฮ็ดเวียก
นี่ไม้ผู้ใดครู
อยู่คนเดียวอ่ะ
อ้าว
มักบ่
นะ
นี่ของเจ้ากันแกเอา นี่
หอม
หอม มุมเมา <laughs> โอ้โต
เราไปกินขนม
ไปเฮ็ดไปสร้างมาอันนี้ บ่ละ
ครับ
เอาไว้ก่อน อันนี้เด้อฮู้อันจักอยู่บ่เฮ็ดแบบใด จะฮู้อยู่บ่
บึ้ม บึ้มเอาไประบายสี
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอันนี้เด้อ แต้มรูประบายสีเด้อ
เลย
เจ้ามักสีหยังก็เอาแต้มใส่โลดเนาะนี่เด้
แต้มใส่แม่
โดยแม่นแหละ นี่ เอาสีหยังก็ใส่โลดนี่ ชวบสีเหลืองนี่ สีหยังนี่นะเพิ่นเอิ้น
สีเหลือง
สีเหลือง yellow yellow ภาษาอังกฤษเด้อ <laughs> เพราะว่าบ่จันซื้อมาให้นี่เพราะว่า
ถ้าบ่ออก
บ่จันนี่มักอันแต้มรูปเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนเนาะ
เอ้ยเอาใส่ถุงก่อน
นั่นเขียนรอนบ่มีปึ้มแบบนี้รอน
ใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อนก็ได้เนาะ
มีปึ้มแบบ ปึ้มเฮียนรอนเอาไปเติมดิน
บ่แต้มดินบ่
นั่นเถื่อกะ ให้อันห้อน อันให้
อ้าวกระเป๋าออก
เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่สายให้
มันสีแบะอัน
เดี๋ยวไอ้ใส่สายให้เด้อ อันนี้ปื้มกอไก่
บุ้มกอไก่
อ่านเป็นอยู่บ่นี่ตัวกอไก่ฮะ
กอไก่
ปืนไปอีกเลยคอควายในตัวต้องลุ่มนะ เห็นบ่
คอควาย
งองัว
งองู
อันนี้มันยังไข่บ่นี่
ไข่
ขอไข่เด้อ <laughs> ซื้อมาให้มื้อนั้นบ่เตียงมาดินน้ำเพิ่นซื้อหยังมาให้มื้อน่ะ
กอไก่ และซื้อโต๊ะ
ซื้อโต๊ะ
เลย
โต๊ะหยังอะนะ
โต๊ะลิ้น
โต๊ะนั่งเขียนหนังสือบ่ โอ้ คักแล้วเนาะ
มาสูบบุหรี่บ่
<laughs> สตรอเบอรี่โดยแม่นแล้ว
มาสูบบุหรี่
โดยกินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวก็บอก
กับหยังนะ เจ้ากินกับหยังนะมื้อนี้
เอาลงไว้กินเขาแล้วอมเขา
อมข้าวซื่อๆอมข้าวแขวแมงแหล้วซะหน่อยฮะ เนาะ
หน่วยใหญ่กูบอกมา
ผู้บ่าวก็บ่มักแล้วเนาะ สมผู้บอกอยู่
จระเข้
จระเข้
ปลา
ตา ก็อ่านโตมานำเด้อ
เอ้ย
นี่
กระปู
ปูโตปอปูเสียเด้อ
อันนี้
อันนี้มันยังอ่ะ ปี
บี
ปอปีปอปลาเนาะ
ปอปลาปอปี
โอ้ย
กระปู
นี่อันนี้ไออยากให้แต้มตัวนี้ เนาะ บาดหลายสีแล้วบาดตามรูปหางมันนี่เด้อ
เลย
เราเจ้าจะมักอันสีหยังก็ใส่รถ นี่ออกอยู่มันออกอยู่นี่เนาะ นี่เด้ ใส่ตาสีเหลือง <laughs> ตาสีเหลืองเหลือง
อะไรนี่
นี่นะ เล็ก
เล็กยัง
ใส่เล็ก
ใช้เล็กละ
อันนี้ได้สะอันนี้เล็กแบบเดียวกันได้นี่ งามบ่ของเจ้าให้ซื้อให้เจ้า
ใส่ข้อ ใส่ข้อ
ให้ซื้อให้
บะเตียง
บ่เตียงซื้อให้
บะเตียงทอง
บ่เตียงทอง นี่ไอ้เต็มงามบ่ใส่ตาสีเหลือง
ดังนี้นะ
เอาสีใหม่ดิ <laughs> จักแต่บ่เตียงอ้ายบ่ได้จักว่าซะอ้ายชื่อหยัง
ต้นไป บู
บ่ฮู้
ซื้อไอ้
ชื่ออ้ายจันเด้อบ่จันเด้อ
บะจัน
โดยบ่จัน
อันนี้เอานี่ใส่กัน
มาเรื่อยอยู่กับบ่จื้อกัน
งำแตกเลย
เออ
<laughs> เอาใส่ดมอยู่บ่
อย่าเห็ด
ครับ เอาใส่ถุงก็ใส่อันนี้ไว้เปลี่ยนเด้อเสื้อเนาะไอ้ซื้อมาให้เจ้าสองตัว
เลย
อันนี้ก็งามคือกัน เป็นชุดนักเรียนคือกันเด้อ
เลย
เอาปันกินขนมเอาละ
อุ้ยซอยเฮียเลย
อันนี้มันมีสีดำเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนไอ้สิถามก่อนนะ ไอ้ถามก่อน มันฮู้จักอยู่บ่ ไอ้ถ้วยสีนี่เจ้าสิฮู้จักอยู่บ่ อันนี้เพิ่นเอิ้นสีหยังนี่ อันนี้เอิ้นสีหยัง
สีชมพู
สีชมพู <laughs> บ่แม่นอันนี้นะสีหยัง
สีเขียว
สีเขียวล่ะเฮ้ย เดี๋ยวอีกนะ อันนี้เด้
สีแดง
บ่แม่น
สีส้ม
สีส้ม
โอ้บ่จักฮอดสีเอ้ยน้องสายใหม่ อันนี้สีหยังนี่
สีบัว
สีบัว
โอ้ย เดี๋ยวอันเจ้าบ่ต้องบอกเด้อสิอ้ายสิถามน้องนี่สีหยังนี่
สีส้ม
สีส้ม
บ่บอกเลยบ่บอกเลยบ่ให้บอกบอกอยู่อันนี้สีหยัง
สีแดง
บ่แม่นสีฟ้า
สีฟ้า
นี่สีหยังนี่
สีแดง
โอ้ยยังไปเฮียนสีใหม่อีกแล้วซะนี่ นี่สีหยัง
สีเหลือง
<laughs> มีแต่บอกให้หมู่กันโอ้ย
สีดำ
นี่ อันนี้สีตับหมูนี่
สีตาหมู
นี่สีหยัง สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนี่เนาะ นี่อันนี้สีหยัง
สีน้ำเงิน
บ่แม่น
สีแดง
สีแบบ ที่แบบเสีย
ใส
สีหยังอันนี้สีแบบคือน้ำติดน้ำแก้มเจ้านะ
ใช่ บ่แม่น
อันนี้นะอันนี้
สีดำ
สีดำเนาะโอ้ยบ่จักฮอดสี
สีดำ
เอ้ย
นี่ตัวนี้
อันนี้ สีม่วงอันนี้
สีม่วง
ไปเฮียนสีใหม่เด้อบัดนี้เด้อบ่จักฮอดสี
นี่เด้
สีตับหมู
สีตาหมู สีตาหมู
เจ้ามักสีหยังกะทาอันน่ะแต้มแล้วเด้อในรูปเจ้าเด้อ
โดย
เอ้ยน้องเนาะ โอเคเก็บไว้ก่อน มักอยู่บ่เกิบอ้ายซื้อมาให้สีหยังเกิบนี่ ฮะ จักอยู่บ่
สีบง
บ่จักซ้ำว่าเกิบสีหยังบาดนี้เอ้าบ่ <laughs> สีม่วงเนาะ
สีม่วง
สีม่วงเด้อ
สีม่วง
นี่ก็ขนมอันนี้ก็ไว้กินเด้อ
โดย กล่อง
อยู่เฮือนผู้เดียว
กล่องใหญ่ได้นี่
มักอยู่บ่ถุงอ้ายซื้อมาให้
มัก
มักบ่
ระวังเด้ออาซีแบนโรงเรียนระวังอีออกทาบ่เด้อ ทา
<laughs> เก็บไว้เด้อระวังมันเหี่ยเด้อ
โดยเอาขนม
ขนมใส่
จะเจ็บปะ
หืม
จะสิใช้ให้จะเจ็บปะ
อันนี้นะ อ๋ออันนี้ก็ เดี๋ยวก่อนก็ได้สักหน่อยจังเก็บเด้อไอ้ถามก่อน
โดย
ดูอันนี้ไปไว้เฮียนเต็มรูปเนาะนี่เด้อ อันนี้อัน เฮียนก่อไก่ <laughs> อันนี้
เช่นข้อไก่น้อย
มีหลายนี่เนาะ26โตพุ่นแหละ
บัง
อันนี้ขนม ปันหมูกินเด้อขนมเด้อ
ขนม บังจะยังกระปุกง่ายอันนี้ดู
พวกใหญ่นี้
เออใหญ่ เออมันดังนี่
นี่นะ
เอ๊ะ
นี่เด้
กระปุกใหญ่นี่ปึ้ม
พวกใหญ่ ปื้มกอไก่
กอไก่
<laughs> จักอยู่
แต่บ่มีตาหามีตาง
ไหนเบิ่งหาตั้งนะ
ตังคำ
เอ้าไอ้เป็นผู้ชายไผสิไปใส่เนาะโอ้งามแท้กับต่างคำนี่บ่ไผซื้อให้เจ้า
แม่เฮา
แม่เจ้า
แม่ลา
แม่ตู้บ่
บ่แม่ลา
แม่ล่า
เลย กินขนมกัน
แกได้บ่เบิ่งอยู่
ใจให้
<laughs> เบิ่งอ้าวเอ้ามันมีอีกสั้นหนึ่ง อันน่ะ โอเค อ้าวอันกินบัดนี้
เจ็บใจ
แซ่บบ่ แซ่บ มุมเมาเนาะล้างหน้าเด้อไปดิ้นได้นี่
เมื่อวานแล้วเป็นเพลงกับไอ้พึ่งกินเบียร์
กินเบียร์
กินเบียร์อยู่หน้าบ้าน้
โอ โตแม่นบ่กินเบียร์น้อยๆสิกินเบียร์
เมื่อวานนี้แล้วกินเบียร์
กินเบียร์ <laughs> บ่เฮ้ยสิเฮียนกินเบียร์น้อยอยู่ยังน้อยอยู่เพิ่นสิกินเบียร์
บดเดียว
ไปเหี่ยวก่อนไป โอเคพี่น้องเอ้ย อันนี้เอาไว้เปลี่ยนเด้อไว้เอาขึ้นไว้ทางเฮือนเด้อ
โดย
เอาใส่ถุงเจ้าไว้ก่อนเนาะ
โดย
เอาเก็บเครื่องใส่ถุงก่อนซะอ้ายสิเมื่อป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ้ายเอานี่มาให้ขนมนี่เอาไว้ปั่นกันกินเด้อนี่เด้อ ปั่นกินโลด กะ เพราะว่ามาบ่ได้มากับบ่เตียงมื้อนี้แต่เก่ามากับบ่เตียงเนาะ มื้อนี้มากับเขาเว้ายาวเว้าบุญ กะ สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
อ้าว เมื่อวานเจ้าคือมาคนเดียวสะ
มื้อใด
เมื่อกี้
มากับหมู่4คนผู้
เออ
โดยเด้อ
มาได้
อันนี้นมเด้อปั่นกันกินเด้อนมเด้อ เป็นถุงเจ้า โอเค
พ่อ
นี่เอาไอ้เอาเก็บไว้ในถุงเจ้าเบิดเนาะ เอาขึ้นไว้เด้อบ่ได้เด้อ ใช้ไอ้กินน้ำ เบิ่งอยู่
กินไหนเลย
ขนมของน้องสายไหมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บเนาะ
ฮะ
อันนี้เก็บไว้แล้วคำเจ้าอย่ากินเด้อ
ถ้าดูดนมพอถ้าดูดหันว่า อันแต่ฮันนี่เนาะแต่ฮันนี่เนาะฮันดูดนูฮันดูดนูแม่เฮาแล้วฮันนี่น้อยเฮาอมโน เฮาอมเขา
อมข้าวเลยบัดนี้ กะบ่อมได้บัดนี้เนาะ มันแซ่บบ่อมข้าว
ครับ
อมอันกินน้ำนัวมันเบิดน้ำนัวแล้วก็อันหยำมาอมต่อมัน
ยำไข่ <laughs> เออกินแหวแมงได้ไปอมข้าว เนาะ พี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวไอ้เอาใส่ถุงไว้เด้อ
ไปเบิ่งตู้ก่อน
ปั๊บเนาะงามโอ้เดี๋ยวไปไอ้เอาน้ำมาให้เด้อซะเด้อ
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาพ่อแต่น้องน้อยเนาะพ่อเพิ่นก็บ่อยู่
นัก
<laughs> เอ๊ะ
ได้ยังไง
ฮ้อนพี่น้องมื้อนี้เนาะอากาศฮ้อนดีๆได้ อย่าพากันไปตากแดดเด้อ พากันอยู่ห่มอยู่เงา เดี๋ยวสิบ่สบายเด้
เช่น ตำนังขี้แบ้
นางขี้แว่โอ้เจ้าไปเอาขี้แว่ใส่เฮ้ย เบิ่ง
แบบมา
ปั๊บอ่ะ กิน กินน้ำละลายเลยป๊าดโตผูกคอเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่ขี้ไคล บ่ อาบน้ำเด้อบัดนี้เด้อ
เอากับขี้ไคลอยู่ในหัว
อ้าวอัดไว้
แล้วให้พอแล้วอ่ะพอแล้วก็ไม่ได้หูไข่
โอเคซะเนาะ ขึ้นมาอยู่บัดนี้ขึ้นมาเทิงอยู่ น้องใส่ไหม ขี่รถน้องเองอยู่ ขี่เป็นอยู่ว่ารถฮะ บ่พอแก้บ่พอแก้สนุกเลย ขี่ไปโรงเรียนได้สมมุติไปโรงเรียนได้เนาะ มา โอ้ยสุดบางงามหนึ่งคนมุมเมาว่ะนี่ <laughs> เอ้ย เบิ่งอยู่ฮะขี่เบิ่งอยู่ ครับพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมักอยู่บ่สุดนี่งามเนาะ
มัก
มีสองสุดเด้อไว้เปลี่ยนกันเด้อ โอเคซะเนาะ
โอ้ยจับเอาอุ้ย
เดี๋ยวอ้ายลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ย
อ้ายเมื่อก่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นแน่ โอ้ยใส่พรให้เพิ่นงามๆเด้อ
ขับตาลาเด้อบิเฮ ขับตาลาเด้อบิเฮแต่ก็พา
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อซะเนาะ
ดีไม่แห้งเด้อ
โอ้ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้ยอยู่มั่นขอนยืน
มันได้มันนะนึน
<laughs> โดย ซะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มื้อนี้ก็ว่าจันก็มามอบให้น้องอันสายไหมเพิ่นไปที่เรียบร้อยเนาะเอ้า ໂອເຄລະ ດຽວອ້າຍລາກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ ອ້າຍເມືອປະເດີ ມາບາຍບາຍກ່ອນໄວ້ ໂດຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍເນາະ ຢ່າແຂ່ງແດດເດີ ດຽວຊິບໍ່ສະບາຍເດີ ເມືອກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ຊື້ເຂົ້າຜັດໃຫ້ເດີ.
ໂອ້ ຢາກກິນເຂົ້າຜັດບໍ່? ໂອ້ ມື້ໜ້າເດີ ຊິຊື້ມາໃຫ້ເດີ.
ກິນເຂົ້າຜັດໃຫ້ ກິນເຂົ້າຜັດໃຫ້ ກິນເຂົ້າຜັດ ກິນເຂົ້າຜັດໃຫ້ແມ່ ອັນໃສ່ບັກແຕງ ແລ້ວກໍໃສ່ ໂອ້ ໃສ່ຊີ້ນນຳ.
ຊີ້ນນຳ ກຸ້ງນຳບໍ່? ໂດຍ. ໂອ້ ໂອເຄ ມື້ໜ້າເດີ ຊິຊື້ມາໃຫ້ເດີ.
ໂອ້ຍ ເຮົາມາມັກກຸ້ງ.
ໂອ້ ໂອເຄ ໂອເຄເນາະ ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະມາມອບຊຸດນັກຮຽນ ຫຼືວ່າອຸປະກອນການຂຽນນີ້ແຫຼະໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ຖົງ ແລ້ວກໍເກີບຊື້ໃຫ້ນ້ອງສາຍໄໝມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍຢູ່ເຮືອນລຳພັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ກັນແຕ່ເດັກນ້ອຍເນາະ ທາງຜູ້ເປັນພໍ່ເພິ່ນນີ້ບໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດວຽກເຮັດງານຄືເກົ່າເນາະ ຄ່ຳຜູ້ໃດມາ ອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານເພິ່ນກໍເນາະ ກະຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງນ້ອງສາຍໄໝເພິ່ນກະເປັນ ຖືວ່າເປັນເດັກນ້ອຍທີ່ວ່າສະຫຼາດພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າອາພັບແມ່ເນາະ ຖືວ່າແມ່ກັບພໍ່ເພິ່ນນີ້ຢ່າຮ້າງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍໄດ້ຢູ່ກັບພໍ່ເນາະ ຢູ່ຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆພຸ້ນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັ້ງແຕ່ 2 ປີວ່າຊັ້ນ 2 ເດືອນວ່າຊັ້ນເນາະ. ໄດ້ຍິນຄ່າວໆຈາກນຳບ່າວຕຽງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງເພິ່ນບອກໃຫ້ຟັງເນາະ. ມາມື້ນີ້ກໍບໍ່ພົບບໍ່ພໍ້ເນາະ ມັນເປັນພໍ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ້ແຕ່ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນເນາະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບ່າວຈັນກໍມອບໃຫ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ. ເພິ່ນກໍມຸມເມົາພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ຈັກເຮັດຫຍັງມາເນາະ ຄອດດີ້ນໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດັກນ້ອຍເນາະ ກໍຊິທຳມະດາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວຈັນກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງເອື້ອຍນາລີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລະອ້າຍແຫຼນນຽວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍຢູ່ຕ່າງປະເທດພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເປັນຄົນໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຢູ່ຄົນໄທເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຢູ່ຕ່າງປະເທດ ເພິ່ນກໍໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມຄລິບຂອງພວກທີມງານເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ ແລ້ວກະເພິ່ນໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອຜ່ານມາທາງຊ່ອງຂອງບ່າວຈັນເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ບ່າວຈັນນີ້ຊື້ເສື້ອຊຸດນັກຮຽນນີ້ແຫຼະມາໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນເນາະ. ບ່າວຈັນກໍຊື້ມາໃຫ້ສອງໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍໄດ້ປ່ຽນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະຫຼັບສັບປ່ຽນ. ແລ້ວກໍຊື້ຖົງເນາະ ຖົງອອງມາໃຫ້ອັນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຂະໜົມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນົມເນີຍເນາະ. ແລ້ວກໍບ່າວຈັນຊື້ເປັນສະໝຸດວາດຮູບພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນຝຶກທັກສະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທັກສະສະມາທິນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າກະເອົາເປັນແບບ ຄວາມມັກຂອງສ່ວນຕົວຂອງບ່າວຈັນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າບ່າວຈັນນີ້ມັກແຕ້ມຮູບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະໄໝແຕ່ຕອນຍັງຮຽນຢູ່ເນາະ ບ່າວຈັນນີ້ມັກຊິແຕ້ມຮູບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າມັນກໍຊິຝຶກໃຫ້ເຮົານີ້ມີຈິດໃຈສະຫງົບແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າການຊິແຕ້ມຮູບໃດໜຶ່ງນີ້ ມັນກໍຕ້ອງໃຊ້ສະມາທິເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຈັນກະຊິຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຈັນກະມາມອບໃຫ້ຕາມທີ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນບອກມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກະ ເຈົ້າ ກະມາກັນສີ່ຄົນ ບ່າວຍາວ ບ່າວຊຽງນ້ອຍ ແລ້ວກະບ່າວບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກະອາໄສລົດເພິ່ນມານຳກັນເນາະ. ຜ່ານມາທາງນີ້ພໍດີກໍເລີຍຖືໂອກາດແວະໃຫ້ມອບໃຫ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຈັນເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຈັນຕະຫຼອດມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວຈັນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຈັນເຮັດຄລິບດີໆແບບນີ້ອີກຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ກະບ່າວຈັນມາມອບໃຫ້ນ້ອງສາຍໄໝເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ຫຼັງຈາກນີ້ບ່າວຈັນກະຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝູ່ເພື່ອນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຈັນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ ໂດຍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາຂອງບ່າວຈັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຈັນເຮັດຄລິບດີໆແບບນີ້ຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ໄປແລ້ວເນາະ ບາຍບາຍ.